ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับอยู่ผมนะ Topsy Gamer นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวของเดอิดาระแบบรีคิดนะครับผมก็พอดีว่าผมเพิ่งสุ่ม skill แล้วได้ครบมานะครับวันนี้อาจจะเจาะลึกกันสักนิดนึงเพราะว่าผมได้ test ใน stream เมื่อวานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครเนี้ยมันดีหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกนะ skill แรกเนี่ยผมจะบอกแค่คร่าวๆนะหลักๆว่า skill นี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับก็คือ skill เนี้ยใช้ในการปลดกับดักนะครับผมแล้วก็ได้ buff ล้างสถานะนะครับผมเอ่อประมาณนี้นะครับแค่นี้พอนะครับ limit break บวกหนึ่งก็คือลด cooldown เหลือห้าวินะครับถ้าบวกสองก็คือตัด buff นะครับล้างสถานะสิบวิได้นะครับผมส่วน skill ที่สองนะก็จะเป็น skill ชาร์จนกนะครับเหมือนจิผีเลยนะครับก็คือแบบทรงแบบเดียวกับจิผีเลย skill เหมือนกันเลยนะครับผมก็เป็น skill ที่คิดถึงมากนะสำหรับ skill นี้ผมชอบด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้า skill นกนะครับไปพุ่งชนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับฝ่ายตรงข้ามจะติดมึนนะครับติดใบหรือว่าติดชาเป็นการสุ่มสถานะนะครับผมแล้วก็รีเลือดรี ซี พี ได้ใช้ในการตรวจกับดักได้นะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยได้ buff ลด cooldown แบบหนึ่งวิด้วยนะครับผมประมาณนี้ ulti ไม่มีอะไรมากนะครับ ulti ทั้ง map นะครับผมส่วนถ้า ulti เกรดแดงเต็มเนี่ยคือจะสามารถลด cooldown ulti ได้เหมือนกับตัวของเคายะนะครับก็เป็น ulti ที่ดีนะนะครับก็แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดนะแต่ก็ได้เรื่องของลดการลด cooldown มาแทนนะครับผมประมาณนี้สำหรับ skill นะฮะ ก็ตัวละครนี้หลังจากที่ผมได้ test มาเนี่ยเอาเป็นแบบข้อดีก่อนละกันข้อดีของตัวละครนี้นะครับแน่นอนแรงนะครับเป็นสายสีแดงที่ค่อนข้างแรงมากนะถ้าเราใช้ skill นกนะครับกดไปสักสองชุดนะครับแล้วเราก็ใช้ skill หนึ่งในการปลดกับดักแล้วก็เอาหน้าไปไถเนี่ยเอานกไปจิกฝ่ายตรงข้ามนี่ก็คือหายเลยนะครับแบบหมดหลอดเลยนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้สวน skill คือแห้งแน่นอนครับตัวละครนี้ concept หลักๆก็คือเปิดก่อนได้เปรียบนะครับได้เปรียบแบบเยอะเลยนะครับผมประมาณนี้ก็คือเรื่องของ damage ดีเนี่ยนะครับผมสถานะอะไรก็มีค่อนข้างครบเลยนะครับแต่เรามาดูข้อเสียหลักๆของตัวละครนี้นะข้อเสียของตัวละครนี้ก็คือแน่นอนทุกคนน่าจะรู้ไม่มีตัด buff นะครับมันจะทำให้ตัวละครเนี่ยแพ้ทางพวกตัวของมินาโตะผีมินาโตะผีจะมี skill พวก buff หลบหลีกแล้วก็มี iframe ที่หนามากๆนะตัวละครเนี่ยผมว่าค่อนข้างแพ้ทางนะถ้าเรากด ulti แล้วฆ่ามันไม่ได้นี่คือแบบเราแทบแห้งเลยนะครับคือค่อนข้างแพ้ตัวละครที่มี buff หลบหลีกหนาๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ส่วนข้อเสียอย่างที่สองก็คือ buff ล้างสถานะที่มันอยู่ไม่ได้นานมากนะเวลาไปเจอกับพวกตัวละครกันบ้านที่มีลบ buff ล้างสถานะได้สิบวิเนี่ยอย่างพวกเอ่อคูชินะเนี่ย buff เราหมดเนี่ยเราแทบจะแห้งเลยนะผมบอกตรงๆเลยก็คือตัวละครเนี่ยแนะนำว่าถ้าปั้น status อ่ะผมแนะนำว่าทำต้านใบนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือแนะนำเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการตีแซมนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม all out เนี่ยตอนนี้ทำเป็น power ไปก่อนสำหรับคนที่มีตัวละครนี้นะก็ทำเป็น power ulti ไปก่อนนะจะได้แบบ ulti แรงๆตีแซมง่ายๆอะไรประมาณนี้ยังไม่ต้องรีบทำกันใบนะ แต่ถ้าจบ all out แล้วเนี่ยค่อยมาทำกันใบ้ทีหลังก็ได้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้คือตัวละครเนี้ยเน้นไปทางของด้าน damage แล้วก็ทำต้านใบ้สำหรับการปั้นตัวละครนี้นะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับข้อดีข้อเสียนะ ถ้าให้คะแนนเรื่องของการบุกบ้านเนี่ยนะครับผมให้คะแนนไปที่ เก้า คะแนนนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ครบเครื่องไม่มีตัด buff แล้วก็ถ้าจบบ้านในเนี่ยมันสามารถแหกบ้านได้ด้วยนะ แต่ต้องเป็นบ้านที่ไม่มีลินนะ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านมีลินเนี่ยเราเวลาเรากด skill นกไปแล้วแหกบ้านเนี่ยมันส่วนใหญ่จะลิน ulti ทันนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครจะแหกบ้านแนะนำเป็นบ้านที่ไม่มีลินนะบ้านในนะ ส่วนถ้าเป็นเล่นปกติแบบจบบ้านใน ulti ข้ามเส้นอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าถ้าเจอตัวละคร meta เช่นซากุระโตะหมาลินอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างไม่โดน ulti เรานะ ถึงแม้ว่า ulti เราจะเร็วก็ตามนะ แต่มันก็ส่วนใหญ่จะหลบได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นมันเลยจบบ้านในยากไปหน่อยถ้าเกิดว่าเจอตัวละครกันบ้าน meta จริงๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวตามผมให้ เก้า คะแนนนะ เพราะว่ามันมีสถานะค่อนข้างดีแล้วก็ damage แน่นนะครับ แล้วก็ตัวกันบ้านผมให้แค่ แปด นะ ผมผมมองว่ามันไม่ได้กันบ้านดีขนาดนั้นนะ ผมว่ามาดาระน่าจะกันบ้านได้ดีกว่าตัวละครนี้นะครับ คือตัวละครนี้มันเป็นสายบุกบ้านมากกว่า ไม่ไม่ค่อยใช่สายกันบ้านสักเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าถามว่าตู้นี้เนี่ยควรเปิดไหม พูดตรงๆเลยนะ ไม่ควรนะครับ ผมแนะนำว่าข้ามข้ามดีกว่าสำหรับตู้นี้แล้วก็ไปรอ สี่จุดห้า ปีจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้นนะครับ มันเล่นได้นะ คือผมลองเล่นเดอิดาระมันก็บุกบ้านสนุกดีนะ เป็นตัวละครที่ต้องใช้ฝีมือในการเล่นนะครับ คือถ้าคนเล่นไม่ช่ำก็แห้งอ่ะ ผมบอกเลยนะครับสำหรับเดอิดาระนะ แต่ถ้าคนเล่นช่ำเนี่ยคือมันนะ เพราะว่า damage มันมันแน่นจริงนะครับ damage มันแรงจริงนะ หลักๆคือต้องใช้ skill หนึ่งให้เป็นหน่อยนะครับ เวลาสู้กับพวกยันไตเกิดอะไรเงี้ย ต้องเน้นนิดนึงนะ แล้วก็จบบ้านในเนี่ยก็ต้องแบบว่าใช้เทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาบุกบ้านกันเลยดีกว่าสำหรับตัวละครนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองดูว่าผมจะเจอบ้านแบบไหนนะฮะ ก็ขอบ้านแบบว่าไม่ต้องตึงมากก็ได้นะครับ ถ้าเจอบ้าน meta จริงๆผมผมสู้ไม่ได้นะ เออเพราะว่าตัวละครเนี้ยเล่นยากนะครับ มันต้องเล่นแบบว่าช่ำๆหน่อยนะฮะ คือตัวละครเนี้ยเวลาบุกบ้านเนี่ยเน้นตรงยันไตเกิดนะครับ เวลามันตายเกิดขึ้นมาเนี่ยเราต้อง skill knock up ให้ฝ่ายตรงข้ามล้มให้ได้ โอเคบ้านนี้ อืม ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ขอเดือดๆกว่านี้หน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ มีพวกลินอ่ะ อันนี้ก็ เอ่อบ้านนี้ก็ได้อยู่นะ อืม มีลิน แต่ <coughs> ว่าไม่มีซากุระนะครับ แต่ว่ามีโตะหมา มีรุ่นหนึ่ง ก็ ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ เดี๋ยวเรา เราอย่าเพิ่งไปซีเรียสบ้านในนะ เดี๋ยวเรารอดูบ้านนอกก่อนนะครับ อืม โอเค skill หนึ่งไป buff วิ่งนะครับ อ่า แล้วก็ชาร์จนกไป เราสามารถชาร์จไว้แล้วเราเดินไปเนี่ย เราจะสามารถเห็นกับดักได้ด้วยนะครับ อ่า ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ โอเค ชาร์จโดอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ skill หนึ่งไปนะครับ ตาย คือ คือหายไวมากนะครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจตอนนี้มัน มัน buff อยู่ด้วยนะครับ อ่า พลังแห่งการ buff rank นะครับ แต่จริงๆถามว่าถ้าไม่มี buff เนี่ย ผมว่ามันก็แรงอยู่ดีนะ เออ จริงๆ เพราะว่าตัวละครนี้มัน มันแรงอยู่แล้วครับ อย่างนี้ผมต้อง ulti นะ เพราะว่านั่นแหละนะครับ หลบ ulti เขาไม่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 มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราไม่ ulti เราอาจจะแห้งได้นะครับ แต่จริงๆจะกด skill สองหลบก็ได้นะ แต่ผมกลัวกลัวตายนะครับ นะ ก็ รอให้เขา buff ล้างสถานะหมดนะครับ skill นกเนี่ย จริงๆก็ต่อ combo ซี ซีได้ค่อนข้างดีนะเห็นไหม ล้มรัวๆเลยเห็นไหมเออเนี่ย นะครับเรียบร้อยนะครับ ตาย ต่อ ซี ซี กันดีนะ knock up กันดีอยู่ ถ้าคนที่เล่นช่ำๆนะครับ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยได้ ชาร์จนกไปแล้วก็ skill หนึ่ง ปุ๊บโอบิโตะ ตายนะครับ ก็ แรงสะใจนะครับ ไม่มีอะไรมาก เน้นแรง เฮืออย่างนี้แห้ง อย่างนี้ผมแห้ง อ่าอย่างนี้ผม ผมต้องรอ ulti นะ เออ อ่าโอเค ulti ทั้ง map อยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ได้กด skill สวนยังไงเราก็ฆ่าเขาได้นะครับผม จังหวะนี้เดี๋ยวรอเขาลุกขึ้นมานะ skill หนึ่งครับนะอ่า ตอนสะบัดหางเนี่ย อีกฝ่ายจะมีโอกาสล้มค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาใช้ skill หนึ่งเนี่ยใช้ตอนสะบัดหางนะ จะเป็นประมาณฮิตที่สองนะครับ อีกฝ่ายจะล้ม โอ้โห คือแรงมากนะครับ เห็นป่ะ คุณเห็น skill เมื่อกี้ป่ะ คือหายไปเลยนะ อันนี้ผมจะ กด ulti ข้ามเส้นนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม ปรับ ก็ฆ่าใครได้บ้างวะเนี่ยนะครับ ฆ่าไปตัวหนึ่งเหรอ เออเนี่ย คือถ้าเป็นโตะหมาจะหลบได้ อ่ะ คุณลองดูนะ แต่มินาโตะเนี่ยมันเขาไม่ค่อยใส่กันเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ไม่เป็นไร หลักๆก็คือโตะหมามันมันหลบได้ครับนะ เฮือมันมาเห่า เดี๋ยวผมขาฆ่าลินก่อน โอเคนะครับ damage เราเพียงพอที่จะฆ่าลินได้นะครับผม เพราะว่าลินมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ มันมีแค่ ulti แบบอมตะแค่นั้นเองนะครับ อึ๊บ โอเค ชาร์จไป ทำไมเขาหนาจังวะ ทำไมเขาหนาจังโตะหมานะครับ อาจจะต้องรอ ulti นะ ถ้าทรงนี้นะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่ามันจบบันไดยากนิดนึงนะสำหรับตัวละครนี้นะครับ อ่าโอเค ผมก็รอ ulti อะตอนเนี้ยพูดตรงๆคือรอ ulti เลยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะฆ่าเขายังไงเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่มี ulti เนี่ยน่าจะยากอยู่ โอเค หมดหรือยัง อ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะเขาตีสถานะครับ ปุ้มไประเบิดไปครับ เรียบร้อย แค่นั้นครับ ข้อดีของ ulti เราก็คือเวลาเกรดแดงเต็มสามารถลด cooldown ulti ลงครึ่งหนึ่งได้นะครับ ใครที่มี ulti เวลสูงก็น่าจะเล่นตัวละครนี้ได้ง่ายนะ อย่างแบบสัก ulti เวลแปดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับผมประมาณนี้ ก็สรุปตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับผม แต่ว่าเล่นค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันไม่ได้ครบเครื่องนะครับ ตู้นี้สรุปเลยก็คือไม่แนะนำให้เปิดนะครับ รอตู้ สี่จุดห้า ปีจะดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ